สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนะครับ มานำเสนอเมนู ผัดกะเพราหมูไข่เยี่ยวม้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบต่างๆในการทำนะครับ ส่วนผสมนะครับประกอบไปด้วยหมูสับนะครับ ไข่เยี่ยวม้า ครั้งนี้เราใช้สองฟองนะครับ ใบกะเพรานะครับ งานนี้ขาดไม่ได้นะครับ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย พริกกระเทียมสับ ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า ครั้งนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอาน้ำเปล่าลงไปใส่กระทะเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ แล้วเราก็จะทำการรวนหมูสับไปให้จนหมูสุกเลยนะครับ ครั้งนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ ในการผัด เพราะว่าน้ำมันจากในเนื้อหมูสับเองมันก็จะมีบ้างอยู่แล้วนะครับ เราใช้น้ำเปล่าลงไปรวนกับหมูสับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะรวนหมูสับไป ตอนนี้หมูเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรวนต่อไปนะครับ ปล่อยให้รวนต่อไปให้น้ำที่มีอยู่ในกระทะเริ่มแห้งนะครับ รวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำในกระทะเนี่ยจะเริ่มแห้ง แล้วต่อไปเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อให้เพิ่มสีสัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มใส่ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ ทำการคนนะครับ คนให้ซีอิ๊วกับหมูเข้ากันดีนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สีหมูเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมสับนะครับ แล้วก็ทำการ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ผัดกะเพรา ซึ่งเป็นอาหารหลักของ แต่ละครอบครัวนะครับ กินง่ายๆนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการปรุงนะครับ ใส่ผงปรุงรส ใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ แล้วต่อไปก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน เมื่อปรุงเสร็จนะครับ และนี่ก็คือ ไข่เยี่ยวม้าที่เรานำไปทอดแล้วนะครับ แล้วก็มาหั่นชิ้นใส่จานไว้ เดี๋ยวเราก็จะเอาผัดกะเพราหมูสับที่เราผัดเสร็จแล้วมา ราดหน้านะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาผัดกะเพรานะครับ ลงราดหน้าไปเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาผัด กะเพราไข่เยี่ยวม้า นะครับ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ สีสันน่ารับทานมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เราพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้นายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ